ก่อนอื่นต้องขออภัย เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เพราะว่าวันนี้มาในชุดนอนเลยจะเห็นว่า คอเสื้อเนี่ย <laughs> ย้วยเลยนะครับ เมื่อพูดถึงคดีของลุงพลนะครับ ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าตอนนี้คิดว่าลุงพลเนี่ยอยู่ในสภาพที่ภาษาชาวบ้านก็น่าจะเรียกว่าแผลสดเลยนะครับ เพราะว่าศาลเพิ่งจะตัดสินมาหมาดๆแล้วสภาพจิตใจเนี่ยผมว่าน่าจะ หนักหนาสาหัสพอสมควรนะครับ พูดถึงคดีของน้องชมพู่เนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่า คดีเนี้ยไม่มีประจักษ์พยานเลย ไม่มีคนเห็นลุงพลพาน้องชมพู่ไปออกจากบ้านนะครับ ไม่มีคนเห็นลุงพล พาน้องชมพู่ขึ้นเขา ไม่มีประจักษ์พยาน แล้วก็ไม่มีกล้องวงจรปิด มีแต่พยานแวดล้อม พยานแวดล้อมก็คือเห็น ก่อนกระทำความผิดหรือหลังขณะเอ่อหรือหลังกระทำความผิด แต่ว่าไม่มีคนเห็นในขณะที่กระทำความผิดนะครับ เพราะฉะนั้นไม่มีกล้องวงจรปิดด้วย แต่ว่าศาลลงโทษนะครับศาลลงโทษ เพราะว่าศาลเชื่อว่าลุงพลกระทำความผิด มาเปรียบเทียบนะครับกับอีกคดีหนึ่งก็คือคดีของพี่นรินทร์เชื้อคมตานะครับ คดีอนาจารเด็กห้าขวบที่บ้านกกอก คดีนั้นเนี่ยนะครับ ในการสอบสวนเนี่ยในชั้นตำรวจเนี่ยเด็กชี้ตัวพี่นรินทร์ได้อย่างแม่นยำนะครับ ก็คือมีประจักษ์พยานก็คือตัวเด็กเองผู้เสียหายเองเนี่ยเป็นพยานนะครับ แล้วก็ชี้ตัวได้อย่างแม่นยำซึ่งต้องบอกว่าเด็กพูดเนี่ยมีน้ำหนักเยอะมากเลยนะฮะ แล้ว นอกจากในชั้นสอบสวนเนี่ยในชั้นศาลเนี่ยนะครับ ก็มีการถามว่าใครเป็นคนทำเด็กก็ชี้ตัวไปที่พี่นรินทร์อย่างแม่นยำ ชี้ตัวได้อย่างแม่นยำนะครับ ผู้เสียหายเป็นเด็กนะฮะแล้วชี้ตัวได้มันได้อย่างแม่นยำซึ่งพยานที่เป็นเด็กเนี่ยจะบอกให้ว่าน้ำหนักเยอะมาก แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับ คดีของพี่นรินทร์เนี่ยศาลยกฟ้อง ก็เปรียบเทียบกันนะฮะคดีหนึ่งไม่มีประจักษ์พยานเลย แต่ศาลลงโทษได้ อีกคดีหนึ่งนะครับ ประจักษ์พยานเป็นเด็กเป็นผู้เสียหาย แต่ศาลก็ยกฟ้อง ทั้งนี้ทั้งนี้เอ่อทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ อยู่ที่การ ต่อสู้คดีอยู่ที่การให้เหตุผล ที่จะทำให้ศาลเชื่อว่าเราเนี่ยไม่ได้กระทำความผิด ก็ทั้งสองคดีเนี่ยเอามาเปรียบเทียบกันนะครับ เพื่อ ให้ลุงพลได้เห็นภาพนะครับว่าการต่อสู้เนี่ย มันก็เป็นแค่ชั้นต้นนะครับ ถ้าลุงพลคิดว่าตัวเองไม่ผิด ก็สามารถที่จะต่อสู้ได้อีกในชั้น อุทธรณ์และก็ฎีกา ซึ่งมีระยะทางอีกสองศาลนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับ แต่ต้องบอกนะถ้าลุงพลทำจริงเนี่ยศาลตัดสินว่าผิดจริงก็ต้องเป็นไปตามนั้น แต่ถ้าไม่ผิดจริง ก็เป็นกำลังใจให้นะครับในการต่อสู้คดีนะครับ แล้วก็หวังว่าจะได้รับความยุติธรรม ไม่ว่าจะศาลจะลงโทษยังไง หรือว่าศาลจะยกฟ้อง ก็ต้องว่ากันตามนั้นนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกฝ่ายนะครับ รวมทั้งแม่ของคุณแม่ของน้องชมพู่ด้วย ในการที่จะเรียกร้องความยุติธรรมครับ